นิทานเรื่อง ห่านที่ขอทานเก็บมาเลี้ยง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งหญิงสาวใจดีชื่อว่า มาลี อาศัยอยู่ตามลำพังในกระท่อมเล็กๆ ของเธอ เธอทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเลี้ยงชีพ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้านผ่านตลาดเก่า เธอพบห่านตัวหนึ่งที่ผอมแห้งและอิดโรย มันดูเหมือนกำลังขอทานอาหารจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา หญิงสาวรู้สึกสงสารห่านตัวนั้นจึงตัดสินใจอุ้มมันกลับบ้านและให้ข้าวให้น้ำมันกิน เมื่อกลับมาถึงบ้านมาลีดูแลห่านเป็นอย่างดี เธอทำรังให้อยู่อย่างอบอุ่นและให้อาหารที่ดีที่สุดที่เธอมี วันแล้ววันเล่าผ่านไปห่านเริ่มแข็งแรงขึ้นขนที่เคยกระด้างและซีดเซียวกลับเป็นเงางาม ทุกวันห่านจะออกไปเดินเล่นในทุ่งนารอบบ้าน และกลับมาหามาลีทุกเย็นราวกับรู้ว่าที่นี่คือบ้านของมัน วันหนึ่งเมื่อตื่นขึ้นมา มาลีพบว่าในรังของห่านมีไข่ฟองหนึ่งวางอยู่ แต่ที่น่าแปลกคือไข่ใบนั้นเป็นสีทองอร่าม มาลีตกใจมาก แต่เมื่อเธอหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าไข่นั้นเป็นทองคำแท้ เธอไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองแต่ห่านตัวนั้นก็ยังคงทำตัวเหมือนปกติ วันต่อมาห่านก็ออกไข่ทองคำอีกฟอง และในวันถัดไปก็เช่นกันมาลีเริ่มรู้แล้วว่าห่านของเธอไม่ใช่ห่านธรรมดา แทนที่จะเก็บไข่ทองคำทั้งหมดไว้เพื่อตัวเอง มาลีกลับใช้มันเพื่อช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน เธอแบ่งเงินไปซ่อมสะพานที่พังซื้ออาหารให้เด็กกำพร้าและช่วยเหลือผู้ที่ลำบาก ไม่นานหมู่บ้านของเธอกลายเป็นสถานที่ที่มีความสุข ผู้คนต่างช่วยเหลือกันและทุกคนต่างรู้ว่าความใจดีของมาลีคือสิ่งที่ทำให้โชคลาภนี้เกิดขึ้น แม้ว่ามาลีจะมีทองมากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างร่ำรวย แต่เธอยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม เธอรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทองคำ แต่อยู่ที่การแบ่งปันและการช่วยเหลือกัน ห่านทองยังคงอยู่กับเธอ และทั้งสองใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ข้อคิดจากนิทาน ความเมตตาและการแบ่งปันนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง ความโลภอาจทำให้สูญเสียสิ่งมีค่าไป ดังนั้นจงรู้จักให้และรับด้วยใจที่บริสุทธิ์